สวัสดีนะครับ นักกีตาร์ทุกคนนะครับ ทั้งมือใหม่ มือเพิ่งเริ่มต้น มือโปรนะครับรวมไปถึงผู้ที่คิดกำลังจะเล่นกีตาร์นะครับ วันนี้พบกับครูกบนะครับ วันนี้จะมาสอนนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับกีตาร์นะครับ ใน EP แรกนี้นะครับ เราจะเรียนรู้ภาคทฤษฎีก่อนนะครับ ก็คือประวัติของกีตาร์นะครับ ส่วนต่างๆของกีตาร์วิธีการ control วิธีการจับกีตาร์นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ ในโลกมนุษย์เราเนี่ยนะครับกีตาร์เราจะแบ่งเป็นแค่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือกีตาร์ไฟฟ้ากับกีตาร์โปร่งถูกไหมครับนะประวัติของเขาคือมันเริ่มต้นจากกีตาร์โปร่งแน่นอนนะครับกีตาร์โปร่งก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือกีตาร์ที่เป็นอะคูสติกก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ ก็จะคือกีตาร์คลาสสิกกับ กีตาร์ โปร่งอย่างที่เห็นนี้นะครับกีตาร์คลาสสิกก็จะเป็นสายไนลอน ใช่ไหมครับสายเอ็นที่เราเรียกกันส่วนกีตาร์โปร่งก็จะเป็นสายลวด นะครับให้ความรู้สึกต่างวิธีการเล่นก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับเรามาเริ่มต้นประวัติกันเลยนะครับ กีตาร์เนี่ยนะครับไม่มีใคร บอกได้ว่ากีตาร์เกิดขึ้นที่ใดใครเป็นคนคิดนะครับเพียงแต่เขาสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากีตาร์มาจากภาษาสเปนนะครับแปลว่า guitarra ก็ไม่ได้หมายความว่าคนสเปนเป็นคนคิดนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิด เพราะมีการ สืบค้นต่อไปก็ได้พบว่าชาวกรีกโบราณเนี่ยนะครับเล่นเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายๆกีตาร์เราก็จะเรียกว่า กีตาร่า นะครับ อูด แล้วก็รูท นะครับเนี่ยชาวกรีกโบราณเล่นเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับ อพอยุโรปเนี่ยครับเห็นก็เอามาเล่นเราจะเรียกว่าอะไรนะ วิฮูอาร่า นะครับพอชาวสเปนเห็นก็เอามาดัดแปลงเอามาเล่น นะครับพัฒนามาจนกลายเป็นกีตาร์ที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะครับก็ยังสรุปไม่ได้ว่าใครเป็นคนคิดหรอกเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่า คิดเครื่องดนตรีที่แสนจะวิเศษให้เราได้เล่นกันก็พอนะครับ เอาละเรามาเรียนรู้ส่วนต่างๆของกีตาร์กันเลยนะครับอันแรกทุกคนดูนะครับ ส่วนข้างบนนี้นะครับ เราเรียกว่าหัวนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า headstock นะครับ เดี๋ยวเอา tuner ออกก่อนนะครับ ส่วนที่ 2 คือลูกบิดนะครับ tuning key นะครับ คือไว้ปรับคีย์นะครับต่างๆเลยนะครับ แล้วก็รองลงมาสำคัญก็คือ nut นะครับ Nut ตัวนี้นะครับ ไว้วางสายเนาะส่วนทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะครับคือคอกีตาร์ neck นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า neck นะครับแล้วก็ตรงคอก็จะมีอะไรครับที่เราเห็นอยู่ก็คือนี่ครับตรงนี้เราเรียกว่า fingerboard นะครับก็คือตรงๆเลยที่ให้มือวางนะครับที่ให้มือเล่นเป็นช่องๆนะครับส่วนเหล็กตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่า fret นะครับ fret นะต่อมาลงมาที่ลำตัวนี้นะครับเราเรียกว่า body นะครับ body กีตาร์ก็จะมีรูปทรงหลายอย่างนะครับกีตาร์มีหลายทรงอะที่เราเห็นบ่อยๆก็จะมีทรง D เราเรียกว่าทรง dreadnought นะครับทรง O OM นะทรง G ทรง grand อะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ใน EP ต่อไปนะครับ ส่วนของ body กีตาร์มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ ที่นี้คือ sound hole คือช่องรับเสียงนะครับแล้วก็จะมี pickguard กันรอยใช่ไหมครับเห็นอยู่แล้วก็มีตรงนี้สำคัญนะครับอันนี้ นะครับเราเรียกว่า bridge นะครับ เราเรียกว่า bridge นะแล้วมาตรงนี้ ภาษาไทยเรียกหย่องใช่ไหมเขาเรียก saddle นะครับแล้วก็จะมีหมุด นะครับก็จะมีหมุดให้เล่นแล้วก็ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็ว่ากันไปนะครับ กีตาร์แต่ละประเภทแต่ละทรง เขาก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็แล้วแต่คนเนาะเราชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการวางมือบ้างนะครับเราใช้2มือมือซ้ายและมือขวาถูกไหมครับมือซ้ายผมแนะนำเลยนะครับ ควรจะตัดเล็บให้สั้น นะครับเพื่ออะไรเพราะเวลาที่เราจับไปที่ fingerboard นะครับ มือเรานิ้วเราเนี่ยจะแนบสนิทไปกับสาย ลงไปที่ fingerboard นะครับถ้ามีเล็บมาขวางเนี่ยมันจะลงไม่สนิททำให้เกิดอาการบอดได้นะครับและที่สำคัญก็คือถ้าคุณมีเล็บยาวๆคุณเล่นไปเนี่ย นะครับ fingerboard ก็จะสึก นะครับก็จะเป็นรอยง่ายนะครับนะแล้วก็มือขวาควรจะไว้เล็บเล็กน้อยนะครับนิ้วโป้งไว้พอประมาณเนาะพอได้ให้สายเราเนี่ยสัมผัสกับเล็บสัมผัสกับหนังของเรานะครับนิ้วของเราจะได้เสียงเพราะๆถูกไหมครับ อ๋อ นี่นะครับเสียงจะชัดนะครับ ต่อไปผมจะมา สาธิตให้ดูวิธีการวางมือบนคอกีตาร์นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับอันเนี้ย basic มากๆคือให้ทุกคนทำมือเป็นรูปตัว C นะครับนิ้วโป้งวางไว้ที่คอกีตาร์ด้านหลังอย่างนี้นะครับวางไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับส่วนนิ้วทั้ง4ปล่อยนะครับ แล้วอย่าพยายามผมแนะนำเลยนะอย่าพยายามกำแบบนี้นะครับเวลาเล่นไปมันไม่ถนัดมันเกร็งนะครับแต่ถ้าใครถนัดเล่นมาแล้วไม่ผิดครับดนตรีไม่มีผิดเนาะเล่นไปเลยไม่ว่ากันนะครับสาเหตุที่ต้องวางแบบนี้เพราะอะไรลูกเพราะอะไรนะครับไม่รู้เพราะ มือเราเนี่ยนะครับนิ้วโป้งจะเป็นเหมือนวงเวียนจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลางแล้วเหวี่ยงนิ้วทั้งหมดไปโดยที่เราไม่ขยับนิ้วโป้งมันทำให้การเดินทางของนิ้วไปที่สายเนี่ยมันเร็วขึ้นทำให้เราเล่นได้เร็วขึ้นนะครับแต่ต้องวางให้มั่นคงด้วยนะถ้าวางไม่มั่นคงนะครับผิดเหมือนกันนะครับเนาะวิธีง่ายๆนะครับต่อมามือขวานะครับถ้าคุณเล่นเป็นกีตาร์โปร่งแบบ fingerstyle หรือแบบคลาสสิกก็ตามนะครับให้วางมือลักษณะแบบนี้นะครับไม่แบนนะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้โค้งๆแบบนี้นะครับ แล้ววางมือตามสายอย่างที่ทำให้ดูเลยนะครับแล้วก็ดีดออกไปนะครับ เสียงจะออกมา พอดีนะครับนี่คือลักษณะการวางมือง่ายๆนะครับ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีจับ pick นะครับนี่คือ pick ที่ผมมีมานะครับ Pick เนี่ยมีหลายขนาดนะครับความแข็งก็จะแตกต่างกันออกไปความอ่อนก็จะแตกต่างกันออกไป ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับตอนนี้ผมได้แบบนี้มาวิธีจับนะครับให้ระวางมือเป็นรูปอย่างนี้ก่อนทุกคนมองเห็นนะครับแล้วก็วาง pick ไว้เลยนะครับ วาง pick ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จับลงไป ให้โผล่มาประมาณนี้นะครับนิ้วที่เหลือก็ ทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดไม่ต้องเกร็งนะครับ นะแล้วก็เล่นลงไปนะครับดีดลงไปเลยวางให้ดีดลงไปนะครับ สะบัดข้อมือ ใช่ไหมครับ ถ้าเราวาง pick หรือว่าจับ pick ได้มั่นคงพอเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเล่นได้อย่าง ราบรื่นเนาะอย่างลื่นไหลเอางี้ดีกว่านะครับนะถ้าเราจับไม่สนิทอาจจะหลุดเข้าไปใน sound hole หรือว่าหล่นก็ได้นะครับอย่างผมนี่เจอบ่อยนะครับเวลาเล่นไปมันบางทีมือมันล้านะครับเล่นดนตรีกลางคืนหรือสอนนักเรียนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจับให้แน่นนะครับจับให้มั่นคงแบบไหนสไตล์ไหนคุณไปหาซื้อมาเลยนะครับจำเป็นและก็สำคัญ นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับ EP นี้นะครับอยากจะฝากไว้ว่า คนที่เล่นดนตรีนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมองเห็นคนที่เขาเล่นเก่งแล้วมองเห็นคนที่เขาเล่นประสบความสำเร็จแล้วอยากทำตาม แต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางที่เขาฝึกมากว่าจะสำเร็จนั้นมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันต้องแลกด้วยเวลาแลกด้วยความอดทนนะครับอยากจะฝากว่า นักดนตรีที่ดีต้องมี4ข้อนี้นะครับข้อ1ก็คือขยัน ข้อ2คืออดทน นะครับข้อ3คือมีวินัยส่วนข้อ4คือ อีโก้นะครับนี่เจอบ่อยมากเลยอีโก้คืออัตตาในตัวเองนะครับอย่าสูงเกินไป4ข้อนี้นะถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณทำได้นะครับ คุณจะเป็นนักดนตรีที่ฝึกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆหรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ สู้ๆนะครับขอเป็นกำลังใจให้และถ้าใครอยากจะเรียนกีตาร์นะครับไม่ว่าจะเป็น เบื้องต้นผู้เริ่มต้นระดับกลางหรือระดับที่สามารถเล่นเป็นอาชีพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะ ID Line แล้วก็ Facebook ไว้ให้ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ พบกันใหม่ EP หน้าขอให้สนุกและมีความสุขกับกีตาร์ที่เรารักนะครับสวัสดีครับ